สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันเนียวนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Infinity Stone หรือว่า Infinity Gem กันนั่นเองนะครับผมโดยคลิปในวันนี้นะครับ เราจะ base on ในหนังกันนะครับผมไม่ค่อย base on ใน comic นัก ซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านผู้ชมที่ดูหนังของ Marvel มากันอย่างต่อเนื่องนั้น คงจะมีความอยากรู้เรื่องราวนี้มากๆนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ เป็นคอนเซปต์ที่สุดยอดมากๆนะครับผมซึ่งเราจะขอเกริ่นนำกันก่อนเลย Infinity Stone หรือว่าหินแห่งอนันต์นี้นะครับผมคืออัญมณี 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งตามเรื่องราวในหนังนะครับผมมันได้ระบุไว้ว่าพลังทั้ง 6 นี้นะครับผมมีมาก่อนที่จักรวาลจะเกิดขึ้นซะอีก และในตอนที่จักรวาลนั้นเกิดขึ้นมานะครับผมเอกภาวะทั้ง 6 นี้นั้น ก็ได้รวมตัวหนาแน่นจนกลายเป็นผลึกอัญมณีขึ้นมา โดยเอกภาวะแต่ละอันนั้นก็จะมีพลังแตกต่างกันไปตามสิ่งของมันนะครับผมในตอนนี้นะครับในหนังของ Marvel ทั้งหมดนั้น หลังจากจบ Doctor Strange มันได้ปรากฏออกมา 5 ชิ้นแล้ว แต่ทว่าในชิ้นที่ 6 นะครับผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ามันจะปรากฏออกมาในหนังเรื่องต่อไปแน่นอน มันมีความเป็นไปได้อยู่ 2 เรื่องนะครับ นั่นก็คือ Black Panther หรือไม่ก็ Guardian of the Galaxy 2 นะครับ แต่ในความเป็นไปได้นี้เองนะครับผม 80%นั้นน่าจะไปปรากฏตัวอยู่ในหนัง Guardian of the Galaxy 2 นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าชิ้นสุดท้ายนี้ก็คือ อัญมณีแห่งวิญญาณนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของอัญมณีกันต่อเลยดีกว่า อัญมณี 6 ชิ้นนั้นมีอะไรบ้างและทำอะไรได้บ้าง ชิ้นแรกเลยคือ Space Stone หรือว่า Space Gem นั่นเองนะครับผม ชิ้นนี้นะโผล่มาอันแรกเลยครับผมท่านผู้ชมหลายคนนั้น คงจะรู้จักมันกันดีอยู่แล้วนะครับผมชิ้นแรกก็คือ Tesseract นั่นเอง สิ่งนี้นะครับผมคือลูกบาศก์ที่ปรากฏในกัปตันอเมริกา1ใน Avenger เป็นสิ่งที่สามารถเปิดประตูมิติสามารถเคลื่อนย้ายเดินทางไปที่ไหนก็ได้ในจักรวาลนะครับผมอย่างที่ 2 ก็คือ Power Gem นั่นเองหรือว่า The Orb นะครับผมอันนี้ปรากฏในเรื่อง Guardian of the Galaxy เจ้าสิ่งนี้นะครับผมเป็นอัญมณีแห่งการทำลายล้างและพลังนะครับผมชิ้นต่อมาก็คือ Reality Stone หรือว่า Ether นั่นเองนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้นั้นปรากฏอยู่ในเรื่องตอ 2 The Dark World นั่นเอง โดย Reality Stone หรือว่า Ether นี้นะครับมีพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ ชิ้นต่อมาก็คือ Mind Gem นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คืออันที่อยู่ในคทาของโลกินั่นเองนะครับมีความสามารถในการควบคุมจิตใจคนได้ ชิ้นต่อมาก็คือ Time Gem หรือว่า Time Stone นั่นเอง อันนี้ถูกฝังไว้ใน Eye of Agamotto นะครับผมสามารถควบคุมเวลาได้ และชิ้นสุดท้ายก็คือ Soul Gem หรือว่า Soul Stone นั่นเอง สิ่งนี้ยังไม่ปรากฏออกมาแน่ชัดว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่พลังของมันนั้นสามารถควบคุมวิญญาณได้นะครับ ซึ่งแต่ละชิ้นนะครับผมเราจะทำคลิปแยกออกมาอธิบายให้ ว่าแต่ละชิ้นนั้นมีบทบาทอะไรในหนังบ้าง มีบทบาทอะไรในการ์ตูนบ้าง ซึ่งนับจากนี้นะครับผมเราจะลงคลิปของแต่ละชิ้นเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนครบเลย ท่านผู้ชมสามารถติดตามดูแบบละเอียดกันได้ว่าชิ้นไหนทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เรามาดูโดยภาพรวมกันต่อดีกว่าครับว่าอัญมณีทั้ง 6 ชิ้นนี้นั้น สามารถทำอะไรได้บ้าง และเมื่อมันรวมกันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นไหม ตามตำนานนะครับผมกล่าวไว้ว่าเมื่อ Infinity Gem ทั้ง 6 มารวมกันนั้น ผู้ครอบครองจะได้พลังที่ไร้สิ้นสุด ได้พลังที่แข็งแกร่งกว่าพระเจ้าซะอีก ซึ่งในจักรวาลหนังของมาเวลนี้เองนะครับผมยังไม่มีใครเคยทำได้สำเร็จนะครับผมเหล่าผู้ที่พยายามในโบราณกาลนั้นต่างตายไปหมดแล้ว และไม่มีใครทำสำเร็จเลย แต่เชื่อกันว่าคนที่จะสามารถทำสำเร็จได้ก็คือธานอสนั่นเองนะครับผมเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันในหนังนะครับซึ่งจากการคาดเดาของผมนะครับผมอเวนเจอร์ภาคต่อไปเนี่ยจะเป็นตอนที่ธานอสนั้นเข้ามารวบรวมถุงมือนะครับผมและตอนจบก็คงจะเป็นแบบว่าธานอสรวบรวมได้ครบ แล้วก็ตัดจบไปดื้อๆอย่างนั้นว่าให้ท่านผู้ชมอยากรู้ว่าธานอสนั้นมันจะเก่งขนาดไหน ให้รอดูกันต่อไปในภาคหน้าอะไรแบบนี้ครับผม ซึ่งน่าจะเป็นแบบนั้นอยู่สัก 70-80%เลย ไม่งั้นหนังแม่งไม่แบ่งออกมาเป็น2 part หรอก โอเค ทีนี้เรากลับมาสู่เรื่องของอัญมณีกันต่อเลยดีกว่าว่ามันมีพลังอะไรอีกหรือเปล่า อัญมณีแต่ละชิ้นนะครับผมสามารถให้พลังที่ไร้ขีดจำกัดได้ โดยสังเกตได้จากเทสเซแรกนะครับผมในตอนแรกที่องค์กรไฮด้าได้ไปเนี่ย มันนำไปทดลองและใช้เป็นพลังของปืนใช้เป็นพลังของอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ซึ่งอัญมณีนั้นสามารถ generate พลังได้อย่างไม่จำกัดจริงๆ เหล่าเผ่าพันธุ์โบราณต่างๆ ที่ได้อัญมณีนี้ไปใช้นะครับก็ใช้มันในการ generate พลังขึ้นมาต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคทาของโลกีนั้นก็สามารถใช้ยิงพลังออกมาได้ดีออฟนั้นก็สามารถยิงพลังออกมาได้ ใช้ยิงพลังออกมาได้หมดเลยครับผมแบบเป็นแหล่งพลังงานที่มีจุดมุ่งหมายที่ต่างกันอะไรประมาณนี้มั้งครับ แต่ถ้าว่าในหนังนะครับผมคนที่มีพลังปกติเนี่ยไม่สามารถไปจับ gem พวกนี้ได้นะครับ ตายในทันทีครับผมพลังมันมากเกินไป ร่างกายนั้นจะแหลกสลายในทันที โดยอุปกรณ์ส่วนใหญ่พวกนี้จะถูกกักขังไว้ในอุปกรณ์นะครับ อย่างเทสแลกเนี่ยก็ถูกเก็บไว้ในลูกบาศก์อย่างคาถาของโลกินั้นไอ gem ก็ถูกเก็บไว้ในคาถานะครับผมไอ Eye of Agamotto เนี่ย Time Stone ก็ถูกเก็บไว้ข้างใน Eye of Agamotto นั่นเอง เหมือนว่ามีส่วนเป็นสื่อกลางไว้ก่อน ถ้าคนที่แบบพลังกากาคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยไปจับนะครับผมตายทันที เราคนที่สามารถใช้ Infinity Stone ได้นะครับจะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงระดับ Cosmic Being นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวนั้นยังไม่ถูกเปิดเผยออกมามากนะครับผม และคลิปอธิบายเกี่ยวกับ Infinity Stone ใน Cinematic Universe นั้นก็ขอจบลงแค่นี้แหละครับ ในคลิปต่อๆไปนะเราจะอธิบายอัญมณีแยกมาทีละอันทีละอันทีละอันนะครับผมเราติดตามกันได้แล้วในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน